มาแล้วลิปคอใหม่ของซ้อก้าสูตรพิเศษ
ลิปตัวหนึ่งที่เป็นคนดังใน TikTok ผู้ติดตามหลายล้านนะครับทุกคน อันนี้คือลิปที่เกิดดราม่านะครับทุกคนแล้วเราเพิ่งจะรีวิวไปแบบสดสดร้อนร้อนๆแบบใช้ไม่ทันจะครึ่งไม่ทันจะเสี้ยวไม่ทันจะอะไรเลย มาใหม่อีกแล้วแล้วรอบนี้ทำออกมาทั้งสามสีทุกคนเข้าใจปะอุ้ยข้างในสวยนะเนี่ยคนดูดิ มีความเป็นเนื้อกำมะหยี่กำมะหยี่เบาๆนะครับบอได้เลยอะทุกคนคือสีแบบเนี่ยสีคือเข้มเกินเลยอะทุกคนดูดิ คือถ้าเป็นคนทาสีเข้มๆไม่ได้ทุกทาจะดูแบบหน้าแก่ทันที ถ้าเกิดไม่ได้คือไม่ได้อย่าฝืนอย่าอะไรกัน เฮ้ย มันฟุ้งอะเฮ้ย โอ้ my god ให้ดูเลยเนี่ยจุดไหนลอกไม่ลอกดูเลย ทาที่ปากจริงๆอะทุกคน มันละมุนกว่าสิ่งที่นี่ทุกคนดูเอามันเหมือนกันปะ ไม่ค่อยเหมือนนะ กินทุกอย่างเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสีปากเนี่ยจะยังอยู่ไหมนะครับสารภาพตามตรงไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะแก ความเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าดราม่า
พุ่งสู่สามแสน subscribe
ฝากกดไลค์
แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับสวัสดี Channel สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีครับเราสวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับคลิปนี้ที่บอกเลยว่าไม่มีใครขอมา เพราะฉันสั่งไวเกิน มันเลยไม่มีใครขอไง เดี๋ยวเขาขอฉันไม่เห็น ทุกคนครับดราม่าอันร้อนระอุเกี่ยวกับลิปตัวหนึ่งที่เป็นคนดังใน TikTok ผู้ติดตามหลายล้านนะครับทุกคนบอกเลยว่าแบบเขาคือ number one is number one อะอยู่ที่แบบอันดับหนึ่งของ TikTok อยู่จริงๆ ทำปัญหาปัญหา นี่ไงเจอแล้ว อันนี้คือลิปที่เกิดดราม่านะครับทุกคนแล้วเราเพิ่งจะรีวิวไปแบบสดสดร้อนร้อนๆแบบ อันนี้คือลิป Love Potion นะคะที่เป็นแบบตัว tint ของเขานะครับทุกคน เพิ่งจะทำออกมาปุ๊บใช้ไม่ทันจะครึ่งไม่ทันจะเสี้ยวไม่ทันจะอะไรเลย มาใหม่อีกแล้ว แล้วนี่ก็คืออะไร แต่งไม่แต่งไม่ เพราะว่าสั่งแล้วไม่หยุดหยุด หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ ก็สั่งมาแล้วจริงๆโอ้ย
ทำออกมาไวเกินบางทีอะเงินมันผลิตไม่ทันหรอกนะ
นี่นะครับทุกคนสามตัวที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือนี่ให้ดูก่อน อันนี้คือ Love Potion นะครับ Velvet Blur Lip Tint แล้วรอบนี้ทำออกมาทั้งสามสีทุกคนเข้าใจปะมันเลือกไม่ได้ทุกคน บอกก่อนนะว่า ความเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าดราม่าถ้าฉันไม่ชอบก็คือไม่ชอบคนเดียว คนเดียวในโลกนี้ที่แปลว่าแบบคนเดียวจริงๆ เธอจะชอบก็ได้แล้วแต่เข้าใจปะสีเอาแรกสีแรกก่อนเลยครับทุกคน Love Potion นะครับ Velvet Blur Lip Tint สีเชอร์รี่นะครับทุกคน อันนี้เป็นสกรีนพิมพ์นูนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีความพิมพ์นูนเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Buddy อยู่เห็นปะซึ่งเอาจริงๆนะทุกคนแพ็กเกจรอบนี้มาไม่รู้ว่าทำไว้อยู่แล้ว หรือทำเพื่อลบตัวเก่าเพราะตัวเก่าอะอาจจะแบบไม่ได้ชอบมากไม่ได้สวยอะไรเงี้ยก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าตามปกติแล้วเนี่ยก่อนสินค้าจะ feedback ออกมาแบบมีแพ็กเกจออกมาอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยต้องทำอย่างน้อยเป็นแบบหลักเดือนทุกคนแบบเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้ทำออกมาแก้นะ แต่ว่าทำไว้อยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วแพ็กเกจนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับส่วนตัวแตงรู้สึกชอบแพ็กเกจของแบรนด์ Love Potion อยู่แล้วนะครับทุกคนมาดูข้างในกันบ้างนะครับทุกคนข้างในเป็นแบบหุยข้างในสวยนะเนี่ย ทุกคนดูดิ อุ้ยข้างในสวยอะแพ็กเกจเขาเหมือนคล้ายๆแบบเกาหลีเกาหลีเอาจริงๆอะระวังด้วยนะต้องว่ามีสิทธิ์ที่จะมาออกแบบแพ็กเกจแบบอะไรเนี่ยหนูรอแพ็กเกจมานานราคาเกือบสามร้อยอีกแล้วนะพี่กาแต่ละหนูว่าไม่ได้ดูแพ็กเกจมันดูเฉยมันดู clean เกินอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลยทุกคนชอบนะไอ้กูชอบอะไรอย่างงี้วะซึ่งชอบมากเลยทุกคนแกสาวสาวสาวสเตอร์นะพกลิปแบบเนี้ยน่ารักจริงๆมันดูแบบเดี๋ยวหนูขอหยิบลิปขึ้นมาค่ะแบบนึงนะคะ เนี่ย ส่วนข้างล่างนะครับตัวนี้จะเป็นคำว่าเชอรี่นะครับทุกคนนะตัวนี้เป็นสติกเกอร์แปะนะครับทุกคนเดี๋ยวจะ swatch สีให้ดูนะขออย่างเดียวเลยนะอย่าทำติดเข้มเกินบางทีอะแต่รู้สึกว่า Love Potion อะทำสีข้างนอกดูละมุนตุ่นอะไรเงี้ยแต่พอใช้กับแขนหรืออะไรเงี้ยอย่างตัวเก่ารู้สึกว่ามันติดแดงติดม่วงติดเข้มเกินทุกคนมันทำให้อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเข้าใจใช่ปะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือสีเขานะครับทุกคนจะเป็นสีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะถามว่าเข้มไหมก็มีความเข้มนะสีนี้น่าจะไม่ได้เหมาะกับแจ็คสักเท่าไหร่นะทุกคนก็มีความเข้มประมาณนี้เลยซึ่งเดี๋ยวนั้นจะลองคัดฟุ้งๆเบลอๆให้นะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะทุกคน นี่อันนี้คือความฟุ้งๆเบลอจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะจริงๆเนื้อเขาตะกี้เกลี่ยไปมีความรู้สึกเกลี่ยง่ายนะทุกคนมันมีความเป็นแบบมีความเป็นเนื้อกำมะหยี่กำมะหยี่เบาๆนะครับสีที่สองนะครับทุกคนคือสีนี้นะครับสีนี้ชื่อว่าสี Red ห้านะครับทุกคนซึ่งจริงๆการทำลงทุนแพ็กเกจเขาค่อนข้างลงทุนนะทุกคนเพราะจริงๆอ่ะการเปลี่ยนตัวหนังสือเนี่ยต้องลงทุนใหม่แล้วก็ผลิตขั้นต่ำคือ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น อยู่แล้วแสดงว่าเขาต้องลงทุนเยอะประมาณนึงเลยเหมือนกันคิดเองนะอันนี้คิดเองและนี่นะครับทุกคนเปิดมาข้างในเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยอ้าวโลโก้หายจบแพ็กเกจข้างในเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะเป็นสี Red นะครับทุกคนแพ็กเกจสีคล้ายๆกันเลยนะอ๋อไม่คล้ายเว้ยจะมีความฟุ้งๆเหมือนกันอันนี้คือ Red กับเชอร์รี่นะครับทุกคนนี่คือสี Red ห้านะครับทุกคน blend ออกมาจะเป็นประมาณนี้เห็นปะก็จะมีความอ่อนสีสุดท้ายสีที่คาดหวังละอ่ะทุกคนนี่คือสีบิสกิตนะครับทุกคนนี่สีบิสกิต นี่นะครับทุกคนนะเป็นสีบิสกิตนะครับหุ้ยสีบิสกิตอะถ้าเป็นข้างนอกอะสีข้างนอกดูละมุนตุ่นมากเลยทุกคนคือเนื้อเขามีความเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่แบบพูดไม่ถูกนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองกับปากอ่านี่คือสีบิสกิตนะครับทุกคนก็ไปออกออกส้มๆออกนวลๆนะครับทุกคนนะสีนี้ก็สาวๆเกาหลีจะคิดว่าน่าจะชอบประมาณนึงมาทุกคนเห็นไปแล้วทั้งสามสีนะครับทุกคนคิดว่าสามสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ามันสวยไหมหรือว่าแบบหนูว่ายังนะอะไรเงี้ยทุกคนลองดูนะครับว่าสีประมาณนี้เลยมาครับทุกคนเดี๋ยวมาลองกับปากกันนะครับเอาสีไหนก่อนต้องว่าสีที่เหมาะกับชุดนี้นะจะเป็นสีบิสกิตบิสกิตก่อนเลยนี่บิสกิตแกคิดว่าฉันรอดไหมวะคือถ้าเป็นคนทาสีเข้มๆไม่ได้ทุกคนทาแล้วจะดูแบบหน้าแก่ทันทีเข้าใจใช่ปะลองดูนะถ้าเกิดไม่ได้คือไม่ได้อย่าฝืนอย่าอะไรกันอ่ะ เฮ้ย เนื้อลื่นมากเลยเนื้อมีความแบบเขาว่าดูดูเป็นแบบมันเกลี่ยง่ายอ่ะ ชอบเนื้อมากเลยอ่ะเนื้อตัวนี้รู้สึกดีกว่าตัวเก่านะตัวเก่าเนี่ยจะมีความแบบทาแบบแห้งเลยเป็นครีมที่แห้งเลยอันนี้คือทาไปปุ๊บเหมือนแบบมันฟุ้งอ่ะ
เฮ้ยสีพี่กินสวยมากเลยอะ
ซึ่งปากยังเป็นผิวปากเดิมอยู่นะทุกคนนะไม่เอาบอกก่อนนะใครจะคาดหวังให้มันเติมเต็มปากให้ปากมันเต็มแบบมีความอวบอิ่มอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แต่ใครที่รู้สึกว่าอยากให้ปากมีความเป็นแบบเป็นผิวปากที่มันเป็นปากจริงๆของเราอะแล้วมันแค่เป็นสีขึ้นมาทุกคนคือว้าวเนื้อเอาทำไมกูว้าววะทุกคนอื่นด่ากันไหมหรือว่าอะไรไม่รู้อะแต่คือกูว้าวเนื้อมากคือที่ปากไปถึงปุ๊บมันเหมือนกลืนไปกับผิวปากเลยอะเฮ้ยลอกเขาทุกคนดูให้ดูเลยเนี่ยจุดไหนลอกไม่ลอกดูเลย เฮ้ย Oh my god แล้วอันนี้ถ้าเกิดทากับเงาเงานะคือจบ อันนี้คือสีบิสกิตนะครับทุกคน สีบิสกิตทาไปไม่ได้ออกส้มขนาดนั้นนะทุกคนผู้ชายสามารถใช้ได้เลยอ่ะเฮ้ยสีนี้สวยอ่ะแกสีบิสกิตซื้อ อันนี้ซื้อไม่เปลืองตังค์ละอันนี้สองร้อยกว่าบาทไม่เปลืองตังค์ละอยากให้จับปากมากเลยมันไม่มีความเป็นครีมเลยนะทุกคน
ลองเอาแบบ
เฮ้ยสีนี้สวยจริงเมืองกูนี่จะชมแบบเวอร์นะอันนี้คือสวยจริงๆนะแต่ต้องขอลองดูนะคนว่ามันติดแมสไหมนะครับอันนี้คือจุดตรงนี้นะทุกคนนะนี่เรื่องของถ้า นี่นะครับติดประมาณนี้ส่วนทิ้งแค่แป๊บเดียวนะทุกคนนะคือติดแมสน้อยมากเฮ้ยสบายปากมากๆเลยอะเฮ้ยโอเคพอไปอันอื่นก่อนหยุดแตงหยุดมาต่อที่สีที่สองนะครับทุกคนนะตะกี้สีบิกิตกูแบบเวอร์มากต่อไปเป็นสีเชอร์รี่นะครับทุกคนนะสีนี้ที่จริงๆสีนี้แต่เป็นสีตั้งค่อนข้างจะคาดหวังประมาณนึงนะครับทุกคนแต่ว่าก็สารภาพตามตรงไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะแกลองดูตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวมาลองกันว่าจะเป็นอย่างไรนะทุกคนนะเนื้อกำมะหยี่เกลี่ยง่ายมากเอาจริงๆนะแพ็กเกจคล้ายๆกับ โฟร์ ยู ทู เลยนะประมาณนั้นแล้วก็เนื้อก็คล้ายๆกันเหมือนกันอันนี้พูดตรงๆเลยว่าเผื่อคนไม่ get feel ประมาณไหนเผื่อคนเคยซื้อ โฟร์ ยู ทู ก็เป็นเนื้อประมาณนั้นแต่บอกตรงนะว่าเนื้อนี้ค่อนข้างเบากว่าตัว โฟร์ ยู ทู นะครับทุกคนแต่เนื้อตัวนี้สบายกว่า โฟร์ ยู ทู ถ้าพูดตรงๆนะสบายกว่า โฟร์ ยู ทู แต่สีก็มีความแตกต่าง texture แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้จะเบากว่าเดี๋ยวมาลองทาตัวนี้สีนี้กันขอให้ดีนะชอบนะสีเชอรี่อะ เหมือนเดิมเนื้อเกลี่ยง่ายเฮ้ยสีเชอรี่ก็สวยอะพอตอนปาดมันมันเข้มปี่อะตอนใช้จริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเว้ย แต่สีมันออกเข้มๆนิดนึงเนาะออกออกม่วงๆเข้มๆนิดนึงถ้าถามผู้ชายเองสับตังเองนะรู้สึกว่าออกอมม่วงๆนิดนึงถามว่าอมชมพูไหมมีความชมพูอยู่ที่สีปากแต่ละคนด้วยที่อย่ามาคาดหวังว่ามันจะสีเหมือนเขาคนนั้นหรือฉันคนนี้เข้าใจปะแก อย่ากดกันนะถ้าเกิดอะไรพูดไม่ดีอ่ะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับลุคลุคนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาทุกคนต้องว่าลุคเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะนะครับกับพวกซูสีชมพูหรืออ่อนๆอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยมีความแบบละมุนละมุนนิดนึงมีความเป็นเด็กแบบเด็ก soft นีอ่ะเข้าใจป่ะเด็ก soft นีเข้าใจเด็ก soft นีป่ะเนี่ยมีความเด็กแบบว่าเด็กที่ดูแบบว่าฝรั่งฝรั่งนิดนึงทุกคนแล้วก็มีความเนิร์ดๆเบาๆนะครับทุกคนก็เป็นลุคประมาณนี้เลยอันนี้คือสีชมพูนะครับทั้งว่าสีเนี้ยสีแก้มเขาค่อนข้างจะเหมาะกับสีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคนไปนี่ลุคกัน เอาจริงๆนะเนื้อเขาค่อนข้างเกลี่ยง่ายแล้วก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับทุกคนนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะรู้สึกว่ามันเหมือนกับใน TikTok ที่เขาทำนะคือบางอย่างอะทุกคนใน TikTok ที่เขารีวิวเขาเขาปาปาปาไปเนี่ยบางทีมันสีมันสวยจริงเว้ยแต่พอใช้จริงอะรู้สึกว่าเนื้อไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยมันไม่ได้ฟุ้งแบบนั้นมันไม่ได้เนียนแบบนั้นมันไม่ได้แบบดูเบลอแบบนั้นนะครับถามว่าลิปเนี่ยถามว่าต้องชอบไหมจริงแต่ก็ชอบเลยทุกคนแต่ถามว่าก็มีความผิดหวังเล็กๆนิดหน่อยที่ว่าแบบว่าคือสีมันก็คล้ายๆกันเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้เบลอฟุ้งขนาดนั้นถ้าเกิดเอาจริงสีมันมีความ texture ปากมันอาจจะไม่ได้ดูเวอร์แบบว่า สวยจังเลยดูฟุ้งๆดูแบบสาวเกาหลีหรือว่าว่ามีความละมุนตุ่นอะไรเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยฉันบอกเลยว่าเหมือนฉันบอกเลยว่าเหมือนที่ที่ซ้อก้าดรีวิวเลยเหมือนกับที่เขาทาแล้วแบบดูฟุ้งๆเนียนๆอันเนี้ยเหมือนมากครับทุกคนกับสีนี้นะครับสีสุดท้ายแล้วต้องรู้สึกว่าสีเนี้ยมีความเป็นแบบว่าถ้าคนแบบแต่งตัวฟ้าๆอ่อนๆพาเทลพาเทลนิดนึงอ่ะจะดูน่ารักนะครับก็เลยลองเลือกเป็นสีนี้มานะครับกับชุดนี้นะครับทุกคนพี่เขาให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงว่ามันแต้มแค่ทุกคนมันแต้มนิดเดียวจริงๆนะแบบใช้แค่นิดเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลอง สีแดงอยู่นะ สีนั้นชอบคือเวลาสมมติเราทาไปปุ๊บใช่ไหมทุกคนมันสามารถมีเวลาให้เราเกลี่ยได้ทุกคนแล้วเกลี่ยโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกแบบมันเป็นแห้งแคลกอะไรเงี้ยมันมีความแบบมันเนียนละมุนอ่ะทุกคนมันจะมีความแบบละมุนละมุนนิดนึงนะทุกคนอ่ะดูข้างบนนะสมมตินะอ่ะสมมติปรับอย่างงี้นะหนึ่งสองสาม
A few moments later.
ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยไม่ได้ละดูนี่นะ ดูดิเห็นปะ มันยังเกลี่ยได้เว้ยทุกคนเนื้อทุกสีนะทุกคนนะเวลาเราสวอตที่มือถ้าทุกคนเห็นสีเนี้ยทุกคนที่ตั้งสวอตให้ทุกคนดูอ่ะมันจะมีความแบบความเข้มเนาะทุกคนเนาะแต่ทาที่ปากจริงๆอะทุกคนมันละมุนกว่าสิ่งที่นี่เว้ยทุกคนดูเอามันเหมือนกันปะ ไม่ค่อยเหมือนนะพอเกลี่ยปุ๊บละมุนเลยเฮ้ย เนื้อดีอ่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากินน้ำกันนะคะว่าน้ำจะเปิดปากหรือเปล่านะครับทุกคนเนาะนะ หนึ่งคือไม่ติดขวดนะครับทุกคนสองคือเห็นไหมว่าน้ำอยู่ที่ปากเฮ้ยอันนี้ดีจะขอเติมก่อนนะจะ finish look ให้ทุกคนดูอ่ะดูนะทุกคนจะเติมใกล้ๆให้ดู เห็นนะเข้มนะโอเคเออ นี่ เนี่ยเกลี่ยปุ๊บละมุนปั๊บเลยทุกคนจริงพอเกลี่ยปุ๊บปากฟุ้งละมุนเลยอ่ะจริงๆเฮ้ย Amazing อ่ะชอบมากเลยไป finish look กันครับ เดี๋ยวลองให้ตีทาให้ทุกคนดูนะคะว่าเมื่อตีทาเนี่ยอีกสีผิวปากเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยครับทุกคนมาซึ่งตีทาสีสีฟ้าฟ้าเหมือนกันนะครับจะให้สีทาสีเอ้ยสีสีบิกิตดีกว่าเพราะตีต้องชอบสีบิกิตแน่ๆแล้วพูดตามจริงนะนี่ตีไม่เคยเข้ามาก่อนนะครับทุกคนอันนี้ตีเพิ่งเข้ามาในห้องเดี๋ยวลองให้ตีลองทาดูอะ สาบานไม่มีการเตรียมทั้งสิ้นนะให้พูดเองเลยรู้สึกยังไงบ้างตอนทา
มันแห้งดีนะมันไม่เหนอะเนอะเรียกว่าเหมือนกำมะหยี่เหรอ ใช่ป่ะเขาเรียกเนื้อกำมะหยี่เหรอหรืออะไร
ใช่รู้ได้ไงอะ
มันไม่หนึบไม่มันมันคล้ายๆพวกลิป matte อะแต่ลิป matte มันจะหนาๆใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันไม่หนามันมันบางมันทาแล้วมันบางไปเลยอะ
เออ เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเนี่ยพูดเหมือนกันเป๊ะ
จริงเหรอ
เออเพราะเนื้อมันสบายปากมากๆแล้วสีแล้วสีค่อนข้างสวยสีบิกิตคือหนึ่งอันนี้ต้องมี
ไม่แล้วพอทาเสร็จตอนเนี้ยคือรู้สึกเหมือน
ไม่ทาอะไร
เหมือนไม่ได้ทาเออ
ถูก
คือคือมันไม่หนึบแล้วมันก็ไม่หนาไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยอะเหมือนเหมือนสีเฉยๆอะ
ตีเราจะอวย ตีคิดว่าเขาจะคิดว่าเราอวยปะ
ก็พูดปกติอะ
อ่ะเขาบอกตัวนี้สามารถทาแก้มได้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองทาแก้มให้ทุกคนดูเอาสีเชอรี่ดีกว่าทาแก้มเฮ้ยแต่สีสวยเลยอ่ะอ่ะลองดูนะคือเกลี่ยง่ายขนาดนี้แล้วก็ทาแก้มได้สบายๆอยู่แล้วแต่จะสวยหรือเปล่าอันนี้คือลองทาแก้มนะทุกคนนะ อันนี้คือเกลี่ยโง่ๆเลยนะทุกคนนะปกติไม่เกลี่ยโง่อยู่แล้วแต่ว่าเกลี่ยได้ เอาลอง อันนี้คือลองปัดแก้มนะครับทุกคนนะสีเป็นประมาณนี้เลยจริงๆรู้สึกว่าต้องอาจจะเบาออกนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่ามันสามารถปัดแก้มได้นะครับโดยที่หน้าเนี่ยไม่มีความหลุดออกไปนะครับอันนี้ก็โอเคทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าจะแบบแหมมาอวยนี่เลยแบบพี่แล้วมาอวยการ์ดก็เลยชอบแฟนคลับเลยชอบไม่เกี่ยวทุกคนนะอะไรที่มันไม่ดีแต่จะบอกเองว่าไม่ดีนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเลยปัดแก้มสีประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นลุคแบบประมาณนี้เดี๋ยวตั้งจะพาทุกคนไปกินข้าวกินทุกอย่างเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสีปากเนี่ยจะยังอยู่ไหมนะครับตั้งแต่จะทาเป็นสีบิสกิตนะครับเสิร์ฟไปหนึ่งรอบก่อนนะครับทุกคนนะตั้งแต่ชอบสีบิสกิตมากเลยอะแกสีอื่นแล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะซื้อไป เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับแล้วมาดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูผ่านกล้อง iPhone ด้วย ไปทุกคนคิดว่ากล้อง iPhone นะครับอันนี้มันจะเป็นสีเป็นสี red อยู่นะครับทุกคนนะเห็นสีประมาณนี้เลยเห็นไหมทุกคนว่าปากแต่มันดูแบบมันดูเป็นสีเบลอๆแบบสวยมากๆเลยอะอันนี้คือกล้อง iPhone นะทุกคนเดี๋ยวจะลองไปกินข้าวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน และนี่นะครับทุกคนคือปากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนจะเห็นว่าสีปากยังอยู่ที่จริงมันเป็นกึ่งกึ่งลิปสักปากนิดๆนะครับทุกคนหมายถึงว่ามันยังมีสีติดอยู่ถึงแม้ว่าพวกอะไรที่เราทาไปเนี่ยมันลงไปแล้วอันนี้คือให้ดูย้อนแสงประมาณนี้เลย ทุกคนครับตอนนี้ผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับสีปากก็ยังมีอยู่จริงมันเป็นสีปากเดิมของแตงด้วยนะทุกคนแต่ว่า ไม่เป็นคราบเลย อันนี้รู้สึกว่าดีมากๆนะทุกคนนะเทียบกับตัวเดิมของเขาเนี่ยตัวเดิมของเขาจะมีคราบบ้างอันนี้ไม่มีคราบเลยอันนี้ชอบมาก อันนี้ไม่รู้ว่าข้อดีหรือข้อเสียนะทุกคนแต่คือแบบมันไม่ออกมันไม่หลุดเลยเว้ยแกล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกแก มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาปิดคลิปนี้กันนะครับทุกคนซึ่งบอกก่อนว่าแตงไปข้างนอกมาก็จะเป็นทั้งกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวทุกอย่างคือแบบว่าเยอะจริงเฮ้ยอันนี้มันก็ทานแล้วนี่
ทาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูของโบด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวแตงจะมาเติมปากอันนี้ก็สีปากจริงๆนะครับทุกคนให้ดูเลยว่าจริงๆอ่ะแตงชอบอย่างนึงคือมันไม่เป็นคราบเลยทุกคนไม่เป็นคราบเลยแล้วก็ไม่เป็นแบบแห้งๆด้วยแต่สิ่งที่มันยังอยู่คือสีคือมันหลุดเหมือนแบบตรงลิปน่าจะหลุดไปแล้วแหละแต่คือมีความเคลือบๆปากเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนสักปากเหมือนเดิมนิดนึงนะทุกคนนะ
เสียงเหลืออยู่
เหลืออยู่แต่จะเติมเป็นสีแบบบิสกิตให้ดูเอาจริงอ่ะคือสีอ่ะคืออย่างเงี้ยรู้สึกว่าสีคือแบบบอได้เลยอ่ะทุกคนคือสีแบบสีมันเข้มเกินอ่ะเนี่ยสีคือเข้มเกินเลยอ่ะทุกคนดูดิแต่คือพอทาไปจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่ได้เป็นสีอย่างที่เราคิดไว้ทุกคนดูนะอันนี้ก็สีบิสกิตคือสีที่ทั้งชอบมากๆนะทุกคนอะไรนะเนี่ย
ไหนดิ
เห็นไหมก็อีเห็นนะค่ะอัดเอสเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
สวยอ่ะทาได้ทั้งชายทั้งหญิงอ่ะ
อ่ะดูลองของโบ โมจะออกส้มๆหน่อยบ้างเพราะมันสีปากแต่คนจะไม่เหมือนกันดูดิ
อ่าใช่ใช่
คือถ้าใครคาดหวังความฉ่ำใครคาดหวังความแบบความเงารู้สึกว่าอันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวนั้นจะลองนะครับทุกคนอันนี้คือลองเอาลิปของอิงกุเนี่ยเป็นแบบเงาเงาทุกคนมาลองทานะครับบริเวณในปากดูว่าสีมันจะสวยขึ้นแบบทวีคูณไหมนะครับทุกคนดูนะ อืม นี่ พายโกะก็คือขึ้นชื่อเรื่องฉ่ำเงาจริงอ่ะทุกคนดูโอ้โหจบไม่ทุกคนดูทุกคนดูใกล้เลยนะคือปากไม่เป็นคราบเลยแล้วก็แบบมันดูฉ่ำอ่ะมันดูแบบว่าเต็มปากมากขึ้นแล้วก็ทำให้ปากดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะแต่คาดหวังว่าทาตัวนี้จะทำให้ปากอวบอิ่มต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่จริงไม่ได้อวบอิ่มขนาดนั้นแต่ถามว่าดูเต็มดูเบลอไหมดูเบลอดูฟุ้งๆ
อืมอืมอืม
สาวๆชอบและสาวไซซอการ์ดเลยเออเกาๆชอบแน่นอนแต่ถ้าถามว่าโอ้โหทำให้ปากอวบอิ่มไหมอาจจะยังไม่ให้เติมพวกอย่างเงี้ยลงไปทุกคนเนี่ยดูดิเออเนี่ยดูดิ
เกาเกา สายเกา บาม พวกบามลงไป
โหจบแล้วถ้าสมมติเรา top up ด้วยสี red ลงไปลองนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ข้างใน
สองสีผสมกันเฮ้ยแตง
นี่ โอ้โหจบประมาณนี้นะครับทุกคนดูเป็นไงบ้างชอบไหมหรือว่าคิดว่ายังไงกันบ้างเราคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนนะส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยชอบว่ะคลิปนี้กูหาข้อติไม่ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูคำเคลมของเขาบ้างนะครับว่าคำเคลมของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนแล้วจะดูว่าตรงไหมนะถ้าไม่ตรงก็จะพูดเลยหนึ่งลิปเนื้อกำมะหยี่อันนี้จริงเนื้อเป็นกำมะหยี่จริงๆนะครับเราจะให้ดูนี่นะแกฉันไม่สามารถยื้อมันได้จนสีมันก็ยังติดอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยดูดิเอามือถูไงก็ไม่หลุดอ่ะไม่ตกล่องอันนี้เบอร์เบอร์ปากได้จริงๆอย่างที่เคลมไว้ถ้าถามว่าตัวเก่าตัวใหม่แต่รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยค่อนข้างคุ้มราคาแล้วก็แบบน่าจะออกตัวนี้มาก่อนอ่ะจริงๆ
อืม
อันนี้คือดีเลยอ่ะ
แล้วแบบน่ารักมาก
แต่อันเนี้ยไม่ได้ว่าไม่ดีนะทุกคนอย่างที่บอกก่อนแต่ว่าด้วยสีด้วยเนื้ออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือแบบต้องเชื่อตัวนี้มากกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าคุณแบบมีเงินสามร้อยบาทแล้วต้องซื้อสักตัวหนึ่งอะนะฉันจะตัดสินใจให้เลยว่าแกต้องซื้อตัวไหนแล้วเม็ดสีเขาค่อนข้างชัดนะครับสบายปากอันนี้ค่อนข้าง
อืมอืมอืม
confirm เลยนะครับทุกคนทุกคนชอบสีไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับและคนจะเคยซื้อหรือตัดสินใจซื้ออยู่ลองตัดสินใจซื้อเลยนะครับอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าหนึ่งเกลี่ยง่ายสองสบายปากสามคือมีความเบลอปากได้แล้วก็สีสีค่อนข้างสวยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสีแต่ละตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณสีปากแบบไหนเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะต้องตัดสินใจด้วยปากคุณเองโอเคนะทุกคนโอเคครับฝากทุกคนกด
ใช่ใช่
subscribe กันแล้วก็แชร์คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ bye
บาย
bye